สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ คลิปนี้พาชมหอยพรหว่านข้าวนะครับ ปีที่ผ่านมานี่หว่านช้าไปนิดนึง ทำให้ผลผลิตไม่ดีเลยครับ ปีที่แล้วผลผลิตไม่ค่อยดีนะครับ ข้าวก็จะเป็นพันธุ์นะครับนี่ครับเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ สายพันธุ์มาจากนากันกลมอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สายพันธุ์เอามาลองปีนี้ ปีที่แล้วหว่านช้าไปนะครับ ฝนตกแล้วเวลาปั่น <coughs> ทำให้รถปั่นไม่ค่อยไม่ค่อยละเอียดครับ ไม่ค่อยดีทำให้ผลผลิตไม่ดี ปีนี้หลังจากที่ไถแล้วนะครับ หอยพรเริ่มหวานแล้วดีได้จังหวะนะครับ ได้จังหวะแปลงข้างเคียงกำลังปั่นนะครับ แล้วก็ติดต่อรถไถแล้ว พร้อมที่จะมาปั่น หอยพรเลยหว่านเลยครับ หลังจากหว่านเสร็จก็จะปั่นใช้รถไถปั่น ก็จะเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ เมื่อวานนี้ก็ปุ๋ยคอกโรยไปบางส่วน นี่ครับ หอยพรหว่านแล้วใช้วิธีหว่านนะครับ ไม่ได้ดำ ถ้าดำ ถ้าดำนี่ต้องหว่านกล้าก่อน แล้วก็พอกล้าโตก็ถอนกล้า มาไถแล้วก็คาด คาดเสร็จ ค่อยดำ หลายขั้นตอนนะครับ ตัวนี้ลดขั้นตอนก็คือไถเสร็จ โรยปุ๋ยคอกหว่าน แล้วก็ใช้รถไถปั่นนะครับ ขั้นตอนก็จะกระชับลงมา แต่ว่านาหว่านกับนาดำนี่ผลผลิตนาดำก็จะดีกว่า นาดำนี่เรากำหนด เรากำหนดต้นเลย ส่วนนาหว่านนี่ถ้าหว่านทีก็จะขึ้นทีไม่ ถ้าหว่านห่างก็จะต้นก็จะห่างนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ต้นกอข้าวไม่สม่ำเสมอนะครับ นี่หอยพรหวาน แปลงเดียวครับ วันนี้แปลงนี้แปลงเดียวประมาณ ประมาณหนึ่งไร่ นะครับแปลงนี้ประมาณหนึ่งไร่ นะครับส่วนแปลงด้านบนเนี่ยประมาณ สี่ไร่ สี่ห้าหกไร่ประมาณ ประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ข้าวหอมมะลิ ยังไม่ได้ไถเลยครับที่เห็นเขียวๆเป็นหญ้านะครับไม่ใช่ข้าว นะครับประมาณหกไร่ ยังไม่ได้ไถเลยติดต่อรถไถยังไม่ได้เลย ก็เดี๋ยวว่าจะไถเสร็จ ก็จะหว่านแล้วก็ปั่นเช่นเดียวกัน นะครับ ให้ชมขั้นตอน การหว่านก่อน นะครับ เดี๋ยวสักพัก รถไถก็จะมาปั่นให้นะครับ เนี่ยสายพันธุ์เนาะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว เม็ดใหญ่นะครับสายพันธุ์
เม็ดใหญ่ นักสู้พันข้าวเหนียว
หนึ่งกระสอบปุ๋ยนะครับหนึ่งกระสอบปุ๋ย ก็ประมาณหนึ่งไร่แปลงนี้ นะครับหอยพรหวานครบแล้ว เดี๋ยวรอรถ รอรถไถมาปั่นกลบเม็ดข้าวครับ เป็นขั้นตอนการปั่น กลบข้าวที่หว่านไว้นะครับ โดยรถไถซิ่ง ปั่นกบข้าวที่หว่านไว้ นะครับ ตอนปั่นนกก็จะเยอะหน่อยนะครับหากินได้ขึ้นป่าเมล็ดข้าว ครับ
เร็วนะ รถไถสิ่ง
รถไถเลี่ยม เลี่ยมซิ่งมันวะ รถไถซิ่งนะครับ หลังจากปั่นเสร็จก็จบ ขั้นตอน การหว่านข้าว นาปีนะครับ โคกหนองนาครูหมานฟาร์ม ตัวนี้เป็นเป็นแปลงข้าวเหนียว ตัวนี้ก็จะปลูกไว้กินอย่างเดียวนะครับ ส่วนแปลงบน หกไร่ตรงนู้นก็จะเป็นหอมมะลินะครับตรงนั้นเราก็เอาไว้ขายได้ สำหรับคลิปนี้นะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่ติดตาม ช่องครูหมานฟาร์มนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับผม ขอบคุณและก็สวัสดีครับ